สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ทรงยกฉัตรขึ้นประดิษฐานเหนือพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร วัดไตรมิตรวิทยาราม วันนี้เวลา 17:22 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงยกฉัตรขึ้นประดิษฐานเหนือพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรณ วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร ครั้นเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธทศพลญาณพระประธานพระอุโบสถ และเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระมหามณฑปเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อเสด็จเข้าสู่ภายในพระมหามณฑปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร ทรงกราบทรงศีล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระสุรายทรงเจิมที่กัมพูฉัตรและทรงยกฉัตรขึ้นประดิษฐานเหนือพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานฉัตร5ชั้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร ทั้งนี้เมื่อพุทธศักราช 2478 ได้มีการเชิญพระพุทธรูปปูนปั้นองค์หนึ่งจากวัดพญาไกรมาประดิษฐานอยู่ณวัดไตรมิตรวิทยารามโดยในปี 2498 ทางวัดได้เคลื่อนย้ายองค์พระดังกล่าวไปประดิษฐานในอาคารหลังเล็กข้างพระอุโบสถทำให้ปูนที่หุ้มองค์พระกระเทาะหลุดออกจึงปรากฏเห็นพระพุทธรูปปูนปั้นศิลปะสมัยสุโขทัยปางมารวิชัยหล่อด้วยทองคำน้ำหนักประมาณ 5.5 ตันประชาชนชาวไทยและชาวจีนในขณะนั้นถือเป็นเหตุมหัศจรรย์พ้องกับการเริ่มต้นรัชสมัยภายหลังพระราชพิธีบรมราชาภิเษกไม่นานนักนับเป็นสุภมงคลนิมิตสำคัญมีการสมโภชเป็นที่มโหฬาร ต่อมาเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2535 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่าพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร ซึ่งรัฐบาลและประชาชนถือว่า พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรเป็นพระพุทธรูปสำคัญของชาติคู่บ้านคู่เมืองอีกองค์หนึ่ง นอกจากนี้หนังสือ Guinness Book World of Records ฉบับคริสตศักราช 1991 ได้บันทึกไว้ด้วยว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำองค์ใหญ่ที่สุดในโลก โอกาสนี้ได้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินบำรุงพระมหามณฑปเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งรัฐบาลวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารพุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีนตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันดำเนินโครงการจัดสร้างพระมหามณฑปประดิษฐานพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรใหม่ให้สง่างามเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษาวันที่ 5 ธันวาคม 2550 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2555 วัดไตรมิตรวิทยารามนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์มาโดยตลอดและเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 และในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2555 ทางวัดได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างเหรียญที่ระลึกเนื่องในโอกาสพิธียกฉัตรในครั้งนี้ด้วย ในการนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรซึ่งบอกเล่าเรื่องราวนับตั้งแต่กำเนิดพระพุทธรูปการอัญเชิญมาประดิษฐานพุทธศิลป์สุโขทัยในองค์พระการพอกปูนทับและลงรักปิดทองรายละเอียดเนื้อทองคำที่ปรากฏและภาพเหตุการณ์สำคัญที่รวบรวมจากหนังสือพิมพ์ฉบับต่างๆและนิทรรศการศูนย์ประวัติเยาวราชแบ่งเป็น 6 ส่วนประกอบด้วยเติบโตใต้ร่มพระบารมีที่บอกเล่าเรื่องราวของชุมชนจีนสำเพ็งเยาวราชย่านการค้าเก่าแก่ที่สำคัญของกรุงเทพมหานคร กำเนิดชุมชนจีนแห่งกรุงรัตนโกสินทร์การเดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทยของชาวจีนพ้นทะเลช่วงรัชสมัยรัชกาลที่ 1-3 เส้นทางสู่ยุคทองพัฒนาการของชุมชนจีนจากตลาดสำเพ็งสู่ย่านธุรกิจและวิถีชีวิตของชาวเยาวราชที่อาศัยอยู่ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตำนานชีวิตซึ่งเป็นแบบอย่างและแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังพระบารมีปกเกล้าที่แสดงพระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงมีต่อชุมชนเยาวราช และเยาวราชวันนี้แสดงภาพลักษณ์ที่โดดเด่น4ด้านคือถนนสายทองคำย่านตลาดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศแหล่งวัฒนธรรมประเพณีจีนและแหล่งรวมอาหารอร่อย